สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋น ใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมความงามของฤาษีผสมเช่นเคยนะครับอันนี้เป็นฤาษีผสมที่ใบใหญ่ยักษ์มากนะครับออกเป็นสีแดงนะครับสีแดงแล้วก็อมสีแดงเลือดหมูนะครับแล้วก็มีออกเป็นนะครับด่างๆเป็นสีเขียวอมเหลืองด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่มีความสวยมากนะครับฤาษีผสมอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่อันนี้เป็นมุมหนึ่งที่เดิมครับอยู่ที่โครงการเกษตรอทิตยาธรนะครับแซรอทิตยาตำบลเทนมีอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่นะครับเขาได้ปลูกเอาไว้ข้างต้นไม้เช่นเคยนะครับเป็นไม้ประดับที่เห็นไหมนี่เพื่อนๆเดี๋ยว นี่เหมือนใบหูเสือไหมเพื่อนๆเหมือนมาก นะครับตัดกิ่งปักชำก็ติดนี่เห็นไหมครับมีนะครับใบหนึ่งโอ้โหสวยมาก แตกยอดแตกพุ่มนี่นะครับปลูกง่ายเลี้ยงง่ายราคาไม่แพง นะครับขยายพันธุ์ได้เร็วด้วยนะครับเห็นไหมเพื่อนๆอย่างที่คลิปนะครับคลิปที่แล้วผมก็ได้ถ่ายไปแล้วนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับใครยังไม่ชมก็ไปชมได้นะครับส่วนอันนี้ก็ เป็นอีกชนิดหนึ่งเช่นกันนะครับมีความสวยงามมากเห็นไหมเพื่อนๆนะครับผมก็เลยอยากถ่ายเอาความงามความสวยมาให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะครับโอ้โหนี่ สวยจริงๆนะเพื่อนๆนะครับใครอยู่สุรินทร์มา เข้ามาชมได้นะครับตอนนี้เขา เปิดให้เข้ามาชมแล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ตอนโควิดเขาปิดนะครับเขาปิด แต่ตามจริงเนี่ยในโครงการนี้มีเป็น300เท่าไหร่นะ376ไร่นะเพื่อนๆอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเฉยๆนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งนั้นเขาไม่ได้เปิดให้เข้านะครับเพราะอยู่ในช่วงของการระบาดโควิด -19 นะครับเนาะนี่แต่ไม่เป็นไรนี่ผมได้ นะครับเห็นความสวยความงามของไม้ประดับ ฤาษีผสมนะครับอันนี้ก็ได้อยากเอาความงามความสวยมาให้เพื่อนๆ นะครับเพื่อนเกษตรทุกคนเพื่อนผู้ที่รักไม้ประดับผู้ที่ชอบไม้ประดับทุกคนนะครับให้ได้ชมด้วยกันนะครับเราเป็นนะครับเหล่าคนที่เขาชอบปลูกไม้ดอกไม้ประดับนี่มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับคือจะเป็นคนที่นะครับรักสะอาดรักสิ่งแวดล้อม นะครับเมื่อเราเห็นสิ่งพวกนี้แล้วนะครับมันนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับอะไรก็แล้วแต่บอนทรงบอนสีไม้ด่างอะไรก็แล้วแต่เมื่อเราได้ใช้เวลาหนึ่งอยู่กับมันนะครับมันจะทำให้เราจิตใจสงบ มันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรสมองเราปลอดโปร่งมันเหมือนเป็นการคลายเครียดไปในตัวนะครับนี่ได้มาชมแล้วมันก็สวยงามนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมดอก เขาเหมือนดอกโหระพาดอกกะเพราดอกแมงลักประมาณนั้นแหละ นะครับเพื่อนๆนี่สวยงามมากเห็นไหมเขาปลูกเป็นพุ่มๆนะปลูกเป็นพุ่มอยู่ข้างต้นไม้นี่เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมองไปเหมือนไม่ใช่ของจริง นะครับเหมือนของปลอมแต่ความจริงคือมันก็เป็นของจริงนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับผมก็เอาความสวยความงามมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนให้ได้ชมไปด้วยกันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นกำลังใจให้กัน เป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลสุขภาพของเราด้วยนะครับใครชมคลิปผมจบขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ